โจ๊กหน้าไข่ ข้นค่ะ สวัสดีค่ะ หลงเกาะพาเข้าครัวนะคะ กินไปเรื่อยค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงของชีวิตเซเว่นไม่จำเจอีกต่อไปค่ะ เราก็จะเป็นการไปซื้อ ของวัตถุดิบในเซเว่นนะคะ วันนี้เราได้โจ๊กคนอร์มาค่ะ เป็นโจ๊กหมูสาหร่ายนะคะ เราจะมาทำเมนูที่มีคุณค่าทางสารอาหารมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยที่สำคัญนะคะ หยิบของใช้ในตู้เย็นนะคะ เอาออกมาทำค่ะ ไม่จำเจค่ะ ผักค่ะ มีเห็ด หรือเพื่อนๆมีในตู้เย็นมีผักอะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เอามาทำนะคะ ใครชอบอะไรก็ใส่เลยค่ะ ใครชอบหมูเห็ดเป็ดไก่ก็ใส่ได้ค่ะ แล้วก็ไข่ไก่2ฟองค่ะ ถ้าใครกินจุนะคะ ใครกินไม่จุก็ ฟองเดียวก็พอค่ะ นมสดค่ะ นมรสจืดนะคะ ต้นหอมผักชีซอยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ต้มโจ๊กกันก่อนค่ะ ใครชอบยี่ห้อไหนก็จัดเลยนะคะ รสไหนก็จัดไปเลยค่ะ เราทำตามสูตรนะคะ เขาบอกว่าส่วนผสมนะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อน 1 ถ้วย 200 มล.นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันทิ้งไว้ 2 นาทีค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ปิดฝาค่ะ ส่วนผสมในการปรุงไข่ข้นนะคะ ก็มีไม่ยากค่ะ อยาก ตามรสชาติของเรานะคะ ไม่ต้องยึดติดกับอะไรเลยค่ะ มีรสแบบไหนในบ้านก็หยิบใส่เลยค่ะ ก็จะเป็น ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ เป็นซอสถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็คิโคแมนค่ะ เป็น ที่บ้านมีอันนี้นะคะ ซูชิ สำหรับทำซูชิซาซิมินะคะ ก็ใส่ไปได้ค่ะ เอาแค่กลิ่นเฉยๆนะคะ แล้วก็เป็นไข่นะคะ 2 ฟอง นมสดนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ เริ่มกันค่ะ ตอกไข่ค่ะ นมสดนะคะ เดี๋ยวนี้จะตวงให้เลยนะคะ ช้อน 1ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้นิดเดียวนะคะ พอหอม พริกไทยก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ คนนะคะ ไปทำกันค่ะ ใส่เนยค่ะ เห็ดค่ะ เห็ดสุกแล้วนะคะ ไฟอ่อนเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะ คนนะคะ พอเริ่มจับตัวเป็นก้อนนะคะ ก็ ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะใช้ ความร้อนจากกระทะนะคะ คนต่อไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ โจ๊กของเรานะคะ ถ้าใครชอบโจ๊กแห้งๆก็ ลดน้ำลงได้นะคะ นี่ค่ะ โรยต้นหอมเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ โจ๊กไข่ข้นนะคะ กินร้อนๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ทำกันดูนะคะ